พี่น้องมาสวัสดีครับสวัสดีมากินสัวปุ่นพี่น้องนี่ อืม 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 ผักลวก อืม มือเลยพี่น้อง แซ่บดี มาคุณข้าทวน อืม อืม อ้าว มากกระถึง อืม อืมหิน มากระถิน หินอ่อน อืม เออก็เจียวอืม อืมลืม ลืมโหยอืมลอง อืมโหย โหยมิตรกระถินนะอืม อืม อืม อืมไม่แน่ โอ้ยไม่ได้ อืม อืม ครับ อืม อืม อันนี้ผักลวก ผักบุ้ง บุ้งลวก อืมผักสม อืม อันนี้ยอดยอดกระถินนะยอดผักกระเฉดหรือผักกระถิน อืม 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 ผักกระเฉดอ่อน อืม อืม กรอบ อืม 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 แซ่บนัว อืม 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 อืม